651 สกาวาทีถามว่าการตรัสรู้ธรรมเป็นการตรัสรู้โดยลำดับหรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า บุคคลเจริญอรหัตมรรคได้โดยลำดับหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่าบุคคลเจริญอรหัตมรรคได้โดยลำดับหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า บุคคลกระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลได้โดยลำดับหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 652 สกาวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลละอะไรได้ด้วยการเห็นทุกข์ ปรวาทีตอบว่า ละสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส และบรรดากิเลสพวกเดียวกัน ได้1 ใน 4 ส่วน สกาวาทีถามว่า1 ใน 4 ส่วนเป็นพระโสดาบัน อีก3 ใน 4 ส่วน ไม่เป็นพระโสดาบัน1 ใน 4 ส่วน ถึงได้บรรลุทำให้แจ้ง เข้าถึงอยู่ ถูกต้องด้วยนามกายอยู่ ซึ่งโสดาปัตติผล อีก3 ใน 4 ส่วน ไม่ถูกต้องด้วยนามกายอยู่ซึ่งโสดาปัตติผล1 ใน 4 ส่วน เป็นพระโสดาบัน ผู้สัตตขัตตุปรมะ ผู้โกลังโกละ ผู้เอกพีชี ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหว ในพระพุทธเจ้า ละถึง ในพระธรรม ละถึง ในพระสงฆ์ ละถึง ประกอบด้วยอริยกันตศีล อีก3 ใน 4 ส่วน ไม่ประกอบด้วยอริยกันตศีลหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่าบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ละอะไรด้วยการเห็นสมุทัย ละถึง ด้วยการเห็นนิโรธ ละถึง ด้วยการเห็นมรรค ปรวาทีตอบว่า ละสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส และบรรดากิเลสพวกเดียวกัน ได้1 ใน 4 ส่วน สกาวาทีถามว่า 1 ใน 4 ส่วน เป็นพระโสดาบัน อีก3 ใน 4 ส่วน ไม่เป็นพระโสดาบัน 1 ใน 4 ส่วนถึง ได้ บรรลุ ทำให้แจ้ง เข้าถึงอยู่ ถูกต้องด้วยนามกายอยู่ซึ่งโสดาปัตติผล อีก3 ใน 4 ส่วน ไม่ถูกต้องด้วยนามกายอยู่ ซึ่งโสดาปัตติผล 1 ใน 4 ส่วน เป็นพระโสดาบัน ผู้สัตตคตุปรมะ ผู้โกลังโกละ ผู้เอกพีชี ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ละถึง ในพระธรรม ละถึง ในพระสงฆ์ ละถึง ประกอบด้วยอริยกันตศีล อีก3 ใน 4 ส่วน ไม่ประกอบด้วยอริยกันตศีลหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น